ใครไม่ได้ล้างเท้าป่ะเนี่ย
รถขายปลาเค็มผ่านมาปะเนี่ย นี่ก็ไม่ใช่
และนี่คือสบู่ย่ารีแพร์โอราสบู่หอยหอม หอมจนหน้าหอมหอย สอยมาลองสักก้อน แฟนนี่อ้อนไม่หยุดใช้แล้วระวังโดนฉุด เหมือนผุดมาจากดงพฤกษา ใช้แล้วนั่งอาซาได้อย่างมั่นใจ ลมพัดมาไวๆ หอมชื่นใจกันทั้งเมือง ใช้แล้วประเทืองหอยดี สามีนี่คลุกอยู่แต่ในบ้านรนรานหาหอยทั้งวันทั้งคืนทุกนาที พูดจบแล้วก็ควรมีติดตัวไว้ใช้อุ่นใจค่ะ ย่ารีแพร์นี่ดังมาสักพักแล้วนะ แต่ต้องบอกเลยว่ามันอาจจะหายากดีดังนั้น ถ้าเกิดว่าเรามีออกมาในรูปแบบของสบู่แล้วนะคะ ทุกคนก็คงจะมีความสุขกันมากเลย โดยเฉพาะสาวๆ เพราะว่าสบู่ย่ารีแพร์โอราเนี่ย ก็คือส่วนผสมหลักของเขาก็คือจะเป็นย่ารีแพร์แล้วก็กวาวเครือ ย่ารีแพร์จริงๆแล้วเนี่ยมีชื่อเดิมว่าย่า ยุ่ม คุณสมบัติเขาเนี่ยก็จะช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยสมานแผลนู่นนี่นั่นสำหรับคุณแม่ที่แบบว่าเพิ่งคลอดแล้วอยากจะให้มดลูกเข้าที่ไวๆเข้าอู่ไวๆอะไรอย่างนี้นะคะ เรามีออกมาเป็นสบู่แบบนี้ดีกว่าใช้แล้วปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาก็จะเอาสารสกัดจากหญ้ารีแพร์แล้วก็กวาวเครือที่ปลอดภัยเนี่ยเอามาไว้ในสบู่ก้อนนี้นะคะแล้วสำหรับใครที่หน้าอกหย่อนยานนะคะเขาบอกว่าฟอกแล้วมันก็จะรู้สึกตึงขึ้นมาด้วยนะคะ ในเรื่องของกลิ่นในเรื่องของปัญหาภายในของสาวๆ เช่น ตกขาวเชื้อโรคเชื้อราอะไรอย่างนี้ก็จะช่วยลดปัญหาเหล่านั้นไปนะคะ แล้วก็ช่วยให้รูของเราฟิตด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการขมิบก็ช่วยได้พูดเลย แล้วก็ในหญ้ารีแพร์เนี่ยคือเขาจะมีสารที่เรียกว่าซิลิกา ซึ่งตัวนี้จะช่วยในการสมานแผล แล้วก็ช่วยดูแลผิวของเราให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เป็นส่วนผสมจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าสบู่หญ้ารีแพร์โอราติดตัวไว้ใช้อุ่นใจค่ะ